คำพูดที่ว่าวีเนียร์ไม่ได้เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าอันนี้เรื่องจริงค่ะ แล้วป่องก็แอบคุยนะว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกับการเปลี่ยนจมูกเท่าไหร่นะคะคนไข้ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า marketing ทุกอย่างเนี่ยมันหล่อหลอมให้ทุกคนว่าฉันอยากมีฟันที่ดี คือฉันจะต้องทำวีเนียร์จริงๆมันไม่ใช่สูตรตายตัวรอยยิ้มที่สวยเนี่ยเกิดจากที่ 1ตำแหน่งฟันมันต้องดีก่อนเนาะเรื่องรูปร่างอะไรเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ 2 ค่ะ เรื่องการใช้งานนะของคนไข้แล้วก็ปัญหาที่มันควรจะพบในแต่ละเคสเนี่ยต้องแตกต่างออกกันออกไป แล้วก็ต้องแก้ไขก่อนที่จะจบด้วยวีเนียร์นะคะมันไม่ใช่ว่าทุกเคสเราจะสามารถจบได้วีเนียร์ได้นะเว้ยนะคะ ต้องไปบอกก่อนว่าถ้าสมมติตำแหน่งไม่ดี ฟันเหยินแปะฟันอีกนะคะ ก็จะอูมนูนนะคะ ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้จบ กลายเป็นฟันเหยินเหยินที่ขาวๆ แล้วก็เรียงตัวแบบมันก็จะไม่สวยถูกปะแกถ้ามันยังเหยินอยู่นะคะดังนั้นถ้าเราจะมีรอยยิ้มที่ดีเนี่ยต้องวิเคราะห์กันก่อนค่ะ คือพอเราทำงานวีเนียร์มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเรามองเคสออกมากขึ้นนะคะ ถึงแม้คนไข้จะพูดว่าคนหนูไม่อยากจัดฟันแล้วค่ะ แต่เราก็อยากจะให้จัดค่ะนะคะ เพราะอะไร เพราะเรารู้แล้วว่าเคสแบบเนี้ยทำมามันไม่สุด ดังนั้นการจัดฟันในเคสแต่ละเคสเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าในช่วงแรกๆเนี่ยของป่องเองนะ ป่องก็จะรู้สึกว่า อ๋อ คนไข้ไม่จัดฟัน เออ ฉันทำ ฉันลุย ฉันทำ ฉันทำ ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคนไข้ แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย เราอยากจะแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดของเราที่เราคิดอะให้เขา แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบ คือมันคงบังคับกันไม่ได้อะถ้าเขาไม่อยากจัดอะแต่เขาก็คงไปปรึกษาที่อื่นแล้วเขาก็ไปทำนั่นแหละนะคะ แต่ก็เราก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นสิ่งที่มันควรทำนะ พอทำงานถึงจุดหนึ่งอะดังนั้นวีเนียร์ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การแบบว่าทำจมูกแล้วเปลี่ยนจมูกเหมือนคลิปที่แล้วที่ป่องนั่งคุย มันคือทำต่อไปเรื่อยๆ และต้องทำมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ 10 ปี ภายใน 5 ปี มีปัญหาต้องมา follow up ต้องมาเปลี่ยนนะทำวนต่อไปนะคะ ไม่มีทางจบแน่นอนบอกได้เลยว่าคำพูดนี้ถูกแล้วว่าทำวีเนียร์เท่ากับฟันโดนสาปอันเนี้ยก็ สองแง่สองง่ามแต่ก็มีความจริงอยู่ด้วยค่ะ